ฝึกอ่านคำที่ประสมสระเอะ 2 พยางค์ กอเอะเกะ กออะกะ เกะกะ อเอะเอะ ออะอะ เอะอะ ปอเอะเปะ ปออะปะ เปะปะ จออะจะ ตอเอะเตะ จะเตะ ลอเอะเละ ทอเอะเทะ เละเทะ บอเอะเบะ ปออากอปาก เบะปาก นอเอาเนาไม้เอกเน่า ฟอเอะเฟะ เน่าเฟะ หอนออาหนาไม้โทหน้า ลอเอะเละ หน้าเละ อ่านเป็นคำ เกะกะ เอะอะ เปะปะ จะเตะ เละเทะ เบะปาก เน่าเฟะ หน้าเละ